สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนี้ด้วยแล้วกันสำหรับใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปอัปเดตดีๆคลิปใหม่ๆในคุณผู้ชมวันนี้เรามาลุยกันที่ Siam855 นะครับที่แล้วที่เราได้ Siam855 เกม Flaming Fox นะคุณผู้ชมนะคือมันก็มาดีแต่พอขยับไปปุ๊บแหมมาน้อยเลยนะแนะนำว่าเกมนั้นถ้าใครจะเล่น Flaming Fox แนะนำว่า bet น้อยๆแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ใครที่จะมาจอยกันที่ Siam85 คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วกันสำหรับวันนี้จะเป็นเกมอะไรเนี่ยเดี๋ยวตามไปดูข้างในพร้อมๆผมเลยจ้าโอเคผมเริ่มเป็นเกมวิถีนินจาเนี่ยมีทั้งหมด 4,096 หนทางในการชนะเองครับมีสปินนินจา มีประตูลับมีนินจาวายวิถีนินจาอันนี้คือสัญลักษณ์ชนะแล้วก็โอ้โหคือรายจ่ายขอแค่เรียนจากซ้ายไปขวาได้แน่นอนครับมา วันนี้เรามีมาที่ 2,000 เราก็จะใส่ตาละ20แล้วกันเนาะ ไปเลย เฮ้ยมาแล้วกดครั้งเดียวอ่ะ ผมไม่มาหลอกนะครับเมื่อกี้ นึกว่าจะมานะคุณผู้ชมนะ โอ้ย 2,000 อยู่นะครับวันนี้เราให้มันได้สัก2เกิน 2,500 นี่ผมก็น่าจะถือเป็นทีเด็ดแล้วนะเอาจริง สัก 2,500 ไปเจอโอ้มาแล้วครับ โอ้โหแล้วเป็นกระบองด้วยครับ โอ้โหเป็นกระบองเป็นกระบอง ปลากระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา <laughs> โอ้ย มาอีกแล้วฟิว มาบ่อยว่ะ <laughs> โอ้ จัดหน่อยจัดหน่อย โอ้โห ตัวจานหน่อยไหมล่ะเพื่อน ฮ่า โอ้แล้ว1,900แล้วครับตอนนี้ โอ้1,800มาลุ้นกันหน่อยคุณผู้ชมลุ้นให้มันเข้าฟีเจอร์หน่อยเด้อ โอ้มาแล้วครับโอ้ยมาหลอกโอ้มาเถอะครับ <laughs> มาหลอกเฉย โอ้โหวิธีนินจาเราคือต้องบอกแล้ว free spin ต้องมาแล้วเริ่มจากแถวหนึ่งนะครับมันค่อยจะมีโอกาสได้อ่ะ ถามว่ายากไหมก็ถือว่ายากอยู่เหมือนกันครับ เอ้ย เนี่ยสมมติว่ามันจะมีแต่ฟีเจอร์นินจานี่มาช่วยเราไหมมันไม่ค่อยได้อะไรอ่ะฟีเจอร์เนี่ยผมว่าเนี่ย ดูดิ ไม่ค่อยได้อะไรนะ โอ้โห โอ้ยเราไม่มาเลยวะน่ะ โอ้เหลือ 1,700 เอ้ย 1,600 แล้วอะ คือเราต้องขยับหน่อยไหมคุณผู้ชมผมว่านี่ขยับเบ็ดซะหน่อยนะ เดี๋ยวขยับนิดนึง มาไป ซึบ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  โอ้โห แล้วดู 1,500 โอ้โห 1,400 แล้วครับตอนนี้โอ้โหทำอะไรค่อนข้างยากไปหมดเลยนะตอนนี้ ปึ๊บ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 โอ้โห ยากจริง อ้าว มันยังอยู่ 1,400 อยู่เนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะคุณผู้ชมตอนเนี้ยต้องรอลุ้นครับ อู้โอ้โห ไม่ได้อะไรอีกแล้ว คือตัวนี้มันรายการจ่ายไม่ค่อยเยอะมากอ่ะ โอ้ย เรานิ่งซะด้วยครับ ปืบ free spin โอ้ยเนี่ยคือถ้ามันเริ่ม free spin เนี่ยมีโอกาสได้ครับ มาอีกแล้ว ฟิวโอ้โหเฮ้ยโอ้ มาสองต่อดิเพื่อน โอ้ได้นิดเดียวเอง อุ้ย ได้ต่อจะดีมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยมาอีกแล้ว อ้าว ปล่อยเลยปล่อยเลย โอ้โห free spin เพื่อน โอ้ยไม่ให้ได้ลุ้นเลย free spin เนี่ย โอ้ย คือมันมามันไม่ได้มาเยอะมันมาดูดิบางทีมันมาอย่างนั้นน่ะ โอ้ย ยากเกิน มาอีกแล้วทำไมหลังๆมันมาบ่อยอย่างวะดูดิ สักหน่อยดูว่าเอามาอีกแล้วเอ้า ให้ไอฟีเจอร์นินจามาบ่อยเด้ มาอีกแล้ว free spin อ่ะ โอ้เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันเดียวเพื่อน โอ้ไม่ได้ครับ นึกว่าจะได้ซะหน่อยนะ โอ้โห มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้โห โอ้ยเราขึ้นเป็นพันคือตอนนี้เนี่ยเล่นมาตั้งนานนี้มันไม่ขึ้นไม่ลงสักเท่าไหร่เลยนะครับตอนเนี้ย ปึ๊บโอ้ย ดูดิคือ free spin มาบ่อยมากอ่ะ อ้าว นี่เราต้องขออนุญาตเปลี่ยนเกมไม่ได้เราเล่นมาตั้งนานแล้วเนี่ย โอ้ย โอเคถ้ามันเหลือสัก 1,000 ผมขออนุญาตเปลี่ยนเกมนะ1,200มา 1,100 โอ้โหแล้วดู free spin ขาแถวหนึ่งนะ ความมั่งคั่งรอคนอยู่หลังประตูลับอะ ครั้งสุดท้ายครับ โอ้ วันนี้มายากจริงโอเคไว้เป็นประมาณนี้ครับสำหรับวิถีนินจาแต่มันมาบ่อยมากไม่รู้มันมาเยอะเกินไปเลยผมว่าเอาเป็นประมาณนี้ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ